ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมในการแบบว่าหลบหลีกสึนามินั่นเอง เอ้ยไม่ใช่สึนามินั่นแหละถูกแล้ว โอเค นี่อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ เราต้องขึ้นไปบนที่สูงนั่นเอง แล้วรอ รอสึนามิมันโผล่ขึ้นมา ใช่แล้ว แต่ว่าเอมมี่ก็กลัวเหมือนกันนะว่าสูงแค่นี้มันจะพอหรือเปล่า โอเค เหลือ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ วิ อืม ดูคลื่นสิทุกคน คือแบบว่าคลื่นมันแบบ โอ้โห ยอดไปเลยอะ ดูสิ เนี่ย ถ้าเราไปทะเลในชีวิตจริงแบบเนี้ย ทุกคนต้องหลบมันนะ อ๋อ แต่ว่าก็คงหลบไม่ได้แหละ ทุกคนต้องรีบขึ้นฝั่งด่วนเลยนะ โอเค ดูสิ นี่สึนามิมันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ดูสิ คลื่นมันเยื่อมแบบว่าเริ่มใหญ่อะ โอ้โห ใหญ่มากเลยอะ โอ้โห แสดงว่าถ้าเรายิ่งแบบว่าอยู่นานๆเข้าเนี่ย สึนามิมันแบบว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะ โอ้มาแล้วจะขึ้นทันไหม เอมี่ขอทดสอบก่อนว่ามันอาจจะสูงเท่ากันหรือเปล่าที่เรายืนอยู่เนี่ย โอเค โอ้ดูคลื่นดิทุกคน โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว มันจะมาถึงไหม อืม ถ้าใครที่อยู่ข้างล่างตรงเมื่อกี้ โอ้ต้องตุยแน่ โอ้ยนั่นไง เพื่อนคนนั้นตุยไปแล้วอ่ะ หนึ่ง ศูนย์ โอ้โห รอดกันเกือบทุกคน แต่ว่าเพื่อนคนนั้นไม่รอดคนเดียวหรือเปล่านะ เอาแล้วขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ทุกคน โอ้โห อีชึบ ขึ้นได้แล้วนี่ ขึ้นทางนี้ก็ได้ โอเค หลังจากนั้นเกมจะเริ่มใน สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปได้แล้ว ไปยัง โอเค ทุกคนไปแล้ว มีออบบี้ตรงนั้นด้วยแหละ อุ้ยเดี๋ยว นี่มันน้องหมาชิบะ โอ้โห น่ารักซะไม่มีอ่ะ โอ้ อุ้ย เดี๋ยว เราต้องรีบขึ้นแล้วเหรอ น้ำมายัง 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 อุ้ย แย่แล้วทุกคน เอ็มไม่ได้เสียงคลื่น แย่แล้ว มัน มันกำลังมา อุ้ย มีกล่องสมบัติด้วยอ่ะ อุ้ย นั่นไง โอ้โห มาทีแรกมันก็ใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห แสดงว่าถ้าเรายิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ต้องแบบว่ายิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆสินะ โอ้โห ดูสิ น้องหมาชิบะช่วยชีวิตเราเอาไว้ แล้วมันก็น่ารักอีกด้วย โอ้โห ความน่ารักของมันทำให้มี่แพ้ โอ้ ดูสิ โอ้โห อุ้ย ขึ้น ขึ้นมา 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 แย่แล้วทุกคนขึ้นมา โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เอมมี่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอมมี่คงตุยไปแล้วล่ะ โอ้โห ขึ้นแรงมากเลยกระแสน้ำ โอ้โห แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันก็ตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ระวังกันด้วยนะ ระวังป่วยนะ อย่าไปตากฝนกันล่ะ ช่วงนี้ต้องเก็บรักษาตัวไว้ดีนะ ป่วยไม่ดีนะทุกคน ป่วยไม่ดีนะ ป่วยไม่ มันแบบว่าไม่ดีเลยล่ะ โอ้โห ดูสิ อุ้ย มีคนรอดมาได้ด้วย เพื่อน เพื่อนคนนั้นนะที่อยู่ที่หางเนี่ย รีบขึ้นมาแล้วเข้า ก่อนที่สึนามิ มันจะมาพัดนาย เร็วเข้า no นายไม่ใช่เดอะแฟตนะที่จะแบบว่าวิ่งมาฟึบฟับได้เลยอ่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไม่เห็นคลื่นน่ะ เขาก็คงมาไม่ทัน โอ้โห โอ้น่าเสียดายจังโอเคนี่อุ้ยเดี๋ยวมีทัมโบลีนให้เราเล่นด้วยโอ้โห มีอะไรให้เล่นก่อนรอด้วยอุ้ยไม่ใช่ตอนรอด้วยชึบนี่โอ้โหพอรอดแล้วมันจะเป็นแสงสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองโอ้ชึบอืมรอดแล้วเราจะได้เหรียญเพิ่มหรือเปล่าไม่น่าจะได้นะโอเคเออลองสีเหลืองบ้างเอ้ยชึบสีน้ำเงินอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยทุกคนเอมมี่ไม่ต้องเดินเลยอะเอมมี่อยู่บนกล่องที่สูงที่สุด โอเคเอากล่องนี้แหละกล่องนี้เลยทุกคนที่สูงที่สุดในโลก โอ้เดี๋ยวทำไมเพื่อนคนนั้นถึงมีเจ้านั่นล่ะสปริงอะสปริงโอ้ แล้วเขาซื้อจากตรงไหนอะเอมมี่อยากได้บ้างอะอุ้ยขึ้นมาแล้วแย่แล้วเพื่อนคนนั้นไม่เป็นไรหรอนายนายต้องรีบขึ้นมาด่วนจีเลยนะนายโอ้แย่แล้วขึ้นมานายขึ้นมาโอ้โหเพื่อนโดดสูงมากโอ้ยอไปเลยอะทำไมนายไม่ขึ้นมานายไม่กลัวหรอโอ้เขาคิดว่าเขาน่าจะมีสปริงแล้วจะอยู่รอดนะโอเค อืมอร่อยอร่อยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมีขนมด้วยโอเคมีอะไรเนี่ยโอ้เขาซื้อจากตรงนี้นี่เองอ๋อ เข้าใจแล้วเขาซื้อจากตรงไหนแต่ว่าเขาซื้อสีฟ้ามันไม่ใช่สีแดงอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยอดเลยอ่ะเขาอ่ะโอ้โหหรือว่าเขาจะเป็นเจ้าของเกมกันนะไม่น่าใช่แหละโอเคจบเกมจบยังยังไม่จบอีกเหรอโอ้โหคลื่นคลื่นเริ่มมาแรงแล้วแย่แล้วโอ้มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจะรอดหรือเปล่า no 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 อุ้ยชุบอืมเกือบไปแล้วล่ะห้าสี่สามน่าจะหมดแล้วล่ะคือสึนามิอ่ะโอเคทุกคนหมดแล้วนี่เรียบร้อยชนะอย่างใสสะอาด อ๋อโอเคทุกคนต่อไปเราก็จะต้องไปด่านต่อไปดีกว่าขออีกสักตาหนึ่งนะโอ้ดูเหมือนว่ามันจะสนุกมากเลยล่ะโอ้อะดึง อะชึบลอดห่วง อะดึงชึบลอดห่วงอะชึบโอ้โหแสบตามากแสงโอเคลองไปสีเหลืองมั่งดีกว่าอะดึง ชึบนี่ลอดห่วงเอาทำไมมันไม่มีแสงอ๋อมาแล้วนี่ไง โอเคทุกคนเราจะรอดพ้นไปด้วยกันนะโอ้โหเพื่อนทั้งหลายเดี๋ยวสึนามิมายังอุ้ยแย่แล้วเอมมี่ได้ยินเสียงขึ้นต้องรีบขึ้นแล้วแย่แล้วเร็วเข้าเพื่อนขึ้นมาขึ้นไปทีละคนเดี๋ยวเพื่อนสองคนนั่นน่ะรีบขึ้นมาเร็วเข้า โอ้ไม่นะเพื่อนเพื่อนน่าจะตุยแล้วล่ะโอ้เร็วเข้าเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปก่อนที่สึนามิจะมาโอ้คลื่นแรงมากลมพัดแรงมากพวกเราจะตกกันไหมเนี่ยมีที่แค่นิดเดียวเองโอ้เอมมี่ว่าตรงนี้มันเป็นหุ่นไล่กานี่นะแต่ว่าหุ่นไล่กาฉบับฟักทองวันฮาโลวีนไงเออโอเคโอ้ คือสึนามิมาแรงมากโอ้แย่แล้วอุ๊ยนึกว่าคนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะดัมมี่นี่นาโอเคเอมมี่มายืนตรงแขนดีกว่าหวังว่าคลื่นสึนามิเนี่ยจะไม่ขึ้นมาถึงนะโอเคทุกคนเอมมี่ไว้ใจแขนอีกาได้เอ้ยไม่ใช่แขนหุ่นไล่อีกาโอ้ มาแล้วโอ้โหน้ำเต็มเลยอะโอ้บ้านหลังพวกนั้นยังไม่ยังไม่แตกสลายหายไปอีกเหรอโอ้โหเพื่อนระวังตกกันนั่นน่ะเบียดกันขนาดนั้นน่ะโอ้โหกลัวตกกันจริงๆโอ้มาแล้วคลื่นแรงมากโอ้โห ถ้าเราตกลงไปแล้วก็เราไม่รอดแน่ๆอ๋อจบเกมแล้วเหรอโอ้เกมสั้นจังเลยโอ้จบเกมแล้วอ่ะโอ้โหแต่ว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะถ้าใครอยากเล่นแล้วก็เอมี่อ่ะก็จะแบบว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะโอ้อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้เราขอกระโดดอีกทีนึงเออชึบอืมสนุกสนุกเออชึบ โอเคทุกคนลงมาเรียบร้อยโอ้โหคราวนี้มีแสงทุกคนคราวนี้มีแสงหก ห้าสี่สามสองโอ้หนึ่งไปแล้วโอเคทุกคนคราวนี้มันเป็นทรงกระบอกอุ้ยไม่ใช่ทรงกระบอกมันเรียกว่าอะไรนะมันคือกลวยจราจรอ่ะอ๋อนี่เราต้องขึ้นไปกับนายคนนี้นายคนนี้จะนำโชคให้เราใช่ไหม ใช่หรือเปล่านายไม่ตอบแฮะโอเคงั้นแสดงว่าเราคงอยู่รอดได้นายขึ้นมาโอ้โหเกือบไปไหมล่ะถ้านายลงไปแบบนั้นแล้วก็นายอ่ะอาจจะไม่รอดก็ได้นะอ้าว นายจะไปไหนน่ะไม่มาอยู่เป็นเพื่อนเราหรอกเหรอโอเคงั้นเราก็ต้องไปฝั่งนู้นเออแย่แล้วเออ โอ้ลืมตัวไปเลยว่ามีคลื่นสึนามิมาด้วยโอ้เดี๋ยวนะนี่โครงกระดูกกำลังเต้นดึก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 หยอเยี่ยโอ้นี่อาชืบอาชืบนี่อยากเต้นกับเขานะแต่ว่าไม่มีเวลาเต้นโอเคนี่ชึบนี่มันมีออบบี้ตรงนี้ด้วยทุกคนนี่ถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นแล้วก็ก็มาเล่นได้นะชึบอาชึบนี่โอ้โหอาชึบอาชึบอาชึบเออเหอเหมาะกับการแบบว่าที่ว่างอ่ะเวลาว่างๆอ่ะที่เราแบบตายแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาเล่นได้เลยนะเนี่ยดูสิอาชึบอาชึบโดดดึงดังไปอาชึบอืมถ้าผ่านแล้วเราจะได้อะไรนะสงสัยจุงเบยโอเคหนึ่งสองอึบโอเคกั้นหายใจฮึบเออฮึบอ้อยจ้าโอ้โห อะไรกันเนี่ยอาชึบอาชึบสามสองหนึ่งอ้าวพวกเราถูกว้ามาอยู่ที่นี่เฉยต้องเอาใหม่เออมีเวลาอีกไม่มากแล้วยี่สิบยี่สิบวิต้องทำให้ได้อาชึบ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 นี่ค่อยๆไปทุกคนอาฮึบอืมอาเฮือ อาฮืออืมอืมนี่จะผ่านไหมจะผ่านไหมจะผ่านไหมจะเออโอ้โหเฮ้ยทำไมเราถูกผลักลงมาล่ะอ๋อหรือว่าถ้าเราโดนแล้วเราอาจจะไม่ตายแต่เราอาจจะถูกผลักลงมาก็ได้อุ้ยเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ยโอ้โห มันคือรูปสปอนบ๊อบน่ะมันเป็นการ์ตูนที่เอ่อเด็กๆชื่นชอบหลายๆคนเลยนะโอ้เพื่อนผลักเราทำไม แล้วก็ตกไปกันทั้งคู่นะสิแย่แล้วคลื่นคลื่นมันเริ่มมาแล้วเอมมี่เอมมี่เริ่มรู้สึกได้เพื่อน no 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 โอ้โห ดูสิสปอนบ๊อบเอ้ยไม่ใช่สปอนบ๊อบเออถูกแล้ว นี่ดูสิโอ้ยิ้มแฉ่งโอ้แล้วก็มีข้างล่างเป็นตู้เก็บของน่าจะเป็นชั้นวางของแหละที่แบบว่าเอาไว้สะสมของเล่นอะไรประมาณนั้นน่ะโอ้ยตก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 ขึ้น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 เออ โอ้ไม่น่าเลยโอ้โห โอ้เอาล่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเอ่อกระโดดออบบี้กันใหม่ดีกว่าชึบอาชึบ อาชึบอาชึบหวังว่าในคราวนี้เนี่ยเอมมี่อาจจะไม่ตายก็ได้นะอ่าแต่อาจจะล้มแต่ว่าไม่ตายอะฮึบอะฮึบอะฮึบนี่สีชมพูสีเขียวฮึบ ฮึบ อ้าวนี่จากนั้นอ๋อตั้งสมาธิเออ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 อ๋อเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่เอมมี่จะร้องแล้วนะชึบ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 อ้าวเพื่อนขึ้นไปซะแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาชึบเอาชึบเอาชึบนี่นี่ค่อยๆไปทุกคนเออเอออ้าวโอ้ยถูกคว้ามาซะได้นี่เอาใหม่เอาใหม่ยี่สิบวิน้องทำให้ได้ทำเวลาภายในยี่สิบวิฮึบฮึบเอาชึบเอาชึบนี่แหละค่อยๆกระโดดไปเอาฮึบ เฮ้ยยะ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 โอ้ยยะยะยะโอ้ยยะโอ้ โหห้าสี่สามสองหนึ่งอืมถึงจนได้ในที่สุดก็ถึงแล้วโอเคเดี๋ยว นี่มันปุ๊กปิ๊กนี่นะเฮ้ยปุ๊กปิ๊กโอ้แล้วก็มีรอร่าด้วยอ่ะดูสิโอ้นี่หนูหรือแมวโอ้น่าจะเป็นหนูแหละเอ้ยไม่ใช่เป็นแมวเพราะว่าแมวตัวใหญ่กว่าหนูไงโอ้ลอร่ากับปุ๊กปิ๊กแหละโอ้โห มาอยู่ด้วยกันซะด้วยสินะเนี่ย โอเคทุกคนนี่จะเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะได้เล่นกันแล้วล่ะแต่ว่าเอมมี่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอ่ะโอเคโอ้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนกับปุ๊กปิ๊กกับลอร่านะอ๋อสำหรับวันนี้บ๊ายบาย